วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของโรเจอร์แล้วก็ล็อกนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ 5-6 ประเด็นนะครับก็หลักๆจะมีอยู่ 5 ประเด็นก็แล้วกันนะครับที่คนที่อยู่บนจุดสูงสุดของยุคสมัยแต่ละคนเนี่ยก็คือมีการตายที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 2 คนที่เรียกได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของยุคของตัวเองเนี่ยมีความตายแตกต่างกันยังไงนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยนะครับก็เราต้องบอกว่าโรเจอร์และล็อกเนี่ยคือ 2 ชื่อนี้เนี่ยคือสะเทือนโลกวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับทั้ง2เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของมหาสมุทรของแต่ละยุคนะครับคือยุคของล็อกเนี่ยล็อกก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์1ใช่ปะส่วนยุคโรเจอร์เนี่ยโรเจอร์ก็เป็นเบอร์1เหมือนกันและสุดท้าย2คนนี้ก็เป็นตำนานทั้งคู่แต่จุดจบของ2คนเนี่ยกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับทั้ง2เนี่ยจบด้วยน้ำมือของมนุษย์นะครับหรือว่าก็ศัตรูของตัวเองนั่นแหละเนาะแต่ภายใต้สถานการณ์ที่แตกต่างกันการเสียชีวิตของ2คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหตุสำคัญของโลกวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับชะตากรรมของล็อกเนี่ยน่าจะดูเศร้ากว่านะครับในบั้นปลายของชีวิตหรือว่าในตอนจบของชีวิตอะเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากที่ประเด็นแรกนะครับก็คือการตายโดยการควบคุมชะตากรรมได้ของตัวเองอย่างสมบูรณ์เทียบกับการตายโดยที่สูญเสียการควบคุมตัวเองนะครับนั่นก็คือโรเจอร์แล้วก็ล็อกใช่ป่ะโรเจอร์เนี่ยเขาสามารถระบุได้เลยว่าตัวเขาจะตายแบบไหนแต่ล็อกไม่สามารถระบุได้นะครับเพราะว่าเขาถูกทำให้กลายเป็นปีศาจเนาะซึ่งโรเจอร์เนี่ยเรารู้กันดีว่าเขาเสียชีวิตในการที่เขาเนี่ยยอมไปมอบตัวให้กับพวกรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือนะครับโดยสมัครใจด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายซึ่งเขาก็น่าจะมองว่ามันดีกว่าที่จะยอมให้ไอความป่วยหรือว่าโรคภัยเนี่ยมาพรากชีวิตเขาจากนั้นเขาก็ขึ้นแท่นประหารนะครับแล้วก็ได้กล่าวถ้อยคำที่เข้าไปสู่ยุคทองของโจรสลัดนั่นก็คือการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตามหาวันพีชใช่ปะซึ่งแน่นอนพอหลังจากที่โรเจอร์พูดแบบนั้นเนี่ยทุกคนมากมายเนี่ยก็ต่างแสวงหาที่จะไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลนะครับผมแล้วก็สร้างความปวดหัวให้กับรัฐบาลโลกรวมถึงพวกเหล่าสี่จักรพรรดิด้วยนะครับส่วนล็อกเนี่ยน่าเศร้าตรงที่เขาเนี่ยไม่อาจที่จะควบคุมชะตากรรมหรือว่าการตายของตัวเองได้เพราะว่าร่างกายเขาเนี่ยถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นปีศาจใช่ปะก็ทำให้เขาเนี่ยต้องทำตามคำสั่งท่านอิมนะครับการกระทำที่ขัดต่อเจตนารมณ์ของเขากราฟและโรเจอร์ก็พยายามช่วยเขาทุกทางแล้วเนาะแต่มันก็ช่วยไม่ได้และสุดท้ายเนี่ยมันก็เหลือทางออกเดียวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาเนี่ยทำให้กับล็อกได้นั่นก็คือฆ่าเขาเพื่อยุติความทรมานของล็อกนั่นเองนะครับและล็อกเองก็เป็นคนขอร้องให้2คนนี้ฆ่าด้วยนะ2เลยคือการตายด้วยรอยยิ้มของโรเจอร์แล้วก็ล็อกเนี่ยตายด้วยคราบน้ำตานะครับก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าโรเจอร์เนี่ยยิ้มอยู่บนแท่นประหารนะครับภาพที่เห็นนั้นเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าโจรสลัดผู้ที่ใฝ่หาความฝันนะครับหรือแม้กระทั่งสร้างความตกตะลึงให้เหล่าทหารเรืออย่างสโมเกอร์นะครับแต่ล็อกเนี่ยไม่ใช่เลยล็อกในตอนที่ 1165 เราก็จะเห็นกันดีว่าในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยกำลังจะตายนะครับล็อกเองเนี่ยคือร้องไห้ออกมานะครับทุกครั้งที่การโจมตีของกราฟและโรเจอร์โดนตัวเขาเลย และถ้าเรามองว่าถ้าสถานการณ์ของล็อกมันดีกว่านี้ล็อกก็คงตายไปพร้อมกับรอยยิ้มนะครับเหมือนกับตัวตนจริงๆของเขาอะเนาะที่ล็อกมักก็จะยิ้มกับทุกสถานการณ์นะครับเราจะได้เห็นในตอนที่ 1164 ซึ่งจะเป็นระหว่างสถานการณ์ที่เขาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นปีศาจใช่ป่ะหรือว่ากำลังจะถูกท่านอิมเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นปีศาจล็อกก็ยังคงยิ้มนะครับแล้วก็พูดคุยกับท่านอิมได้อยู่นะครับแต่สถานการณ์เนี่ยคือมันเศร้าจริงๆนะครับแล้วมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทำให้ล็อกเนี่ยน้ำตาไหลนะครับเพราะว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยก็คือสั่งให้ไปฆ่าลูกเมียมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่อยากจะทำนะครับซึ่งน้ำตาเหล่านี้ที่ไหลออกมาเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่สิ่งที่ล็อกเนี่ยสามารถทำกับร่างกายไม่อาจจะควบคุมได้อีกต่อไปนะครับเหมือนกับเป็นน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างใจจริงของล็อกนะครับในขณะที่ร่างกายถูกคนอื่นควบคุมอยู่ใช่ไหมนี่ก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งอย่างที่ล็อกเนี่ยสั่งได้ดั่งใจนึกนะครับแล้วก็ประเด็นที่ 3 จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นที่จดจำของโลกนะครับเทียบกับสิ่งที่ถูกลืมไปอย่างล็อกนั่นเองนะครับผมซึ่งโรเจอร์เนี่ยเขาก็ถูกจดจำเนาะส่วนล็อกเนี่ยก็แทบจะลืมเลือนไปแล้วหลายๆคนนะครับเรามาดูคำอธิบายกันบ้างนะครับสำหรับโรเจอร์นะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่รัฐบาลโลกสามารถปกปิดเกี่ยวกับโรเจอร์นะครับก็ได้เพียงแต่แค่ว่าคำว่าดีเท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้โรเจอร์มันจะใช้ว่าโกดีโรเจอร์ใช่ปะก็ได้เปลี่ยนโรเจอร์ให้เป็นแค่ว่าโกโรเจอร์ในการตีพิมพ์ต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะปกปิดความเชื่อมโยงระหว่างโรเจอร์แล้วก็พวกเจตนารมณ์ของดีอะไรทำนองเนี้ยก็ปิดคำว่าดีเอาไว้นะครับซึ่งโลกเนี่ยยังคงจดจำชื่อเสียงของโรเจอร์ได้รวมถึงคำพูดสุดท้ายที่เป็นตำนานของเขาด้วยนะครับความทรงจำเกี่ยวกับโรเจอร์นั้นเนี่ยยังคงอยู่ในใจใครหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่ไปอยู่ในลานประหารครั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะจากไปนานแล้วก็ตามแต่วีรกรรมของโรเจอร์เนี่ยก็ยังถูกกล่าวขานไปแบบบางเกาะก็ยังคงรู้จักโรเจอร์ใช่ไหมบางสถานที่เนี่ยก็มองว่าโรเจอร์นี่คือเจ๋งมากนะครับขนาดทหารเรืออย่างอาคาอินุเนี่ยก็ยังคงยอมรับโรเจอร์เลยในตอนที่สู้เอสนะว่าถึงโรเจอร์จะเป็นโจรสลัดแต่อาคาอินุเนี่ยก็ยอมรับว่าโรเจอร์เนี่ยเจ๋งมากชื่อเสียงของโรเจอร์เนี่ยมีแต่ในมุมที่คนจดจำได้นะครับส่วนโศกนาฏกรรมของล็อกเนี่ยแทบจะถูกลืมเลือนไปเลยนะครับผมแบบสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ไม่เพียงเพราะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยอยากจะปกปิดร่องรอยของเขาเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังเป็นเพราะลูกเรือของเขาเนี่ยแทบไม่ได้พูดถึงเขาเลยด้วยนะครับและรวมถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตัวของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวแล้วก็ไคโดลินลินหรือว่าบิ๊กมัมนะครับซึ่งน่าจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากการทรยศของกัปตันที่พวกเขาเคยช่วยเหลือนะครับก็อย่างที่เราเห็นว่าล็อกเนี่ยมันเข้ามาโจมตีลูกเรือของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดนะครับโดนหมดเลยแต่หนวดขาวเนี่ยแค่ป้องกันตัวเองได้นะครับส่วนไคโดกับลินลินเนี่ยคือโดนซัดกันไม่ถึงกับบาดเจ็บหนักนะแต่มันก็อ่วมอยู่พอประมาณนะครับอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่ลูกเรือเนี่ยไม่คิดที่จะเอ่ยชื่อของล็อกนะครับแล้วมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเนาะตรงที่ว่าลูกเรือของล็อกแต่ละคนเนี่ยอาจจะเข้ามาในกลุ่มโจรสลัดโดยที่ตัวเองไม่ค่อยเต็มใจ นะครับอย่างเช่นไปเล่นเกม Davy Back Fight อะไรของมันนะเนาะแล้วก็ถูกชิงตัวมาตรงนี้หรือเปล่านะครับก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่ารู้สึกที่อยากจะพูดถึงกัปตันของตัวเองนะครับเหมือนหนวดขาวในช่วงที่โอเด้งเนี่ยคือมาขอขึ้นเรือเขาถ้าผมจำไม่ผิดนะหนวดขาวเนี่ยบอกโอเด้งไปประมาณว่าคนอย่างโอเด้งเนี่ยไม่ใช่คนที่อยากจะมาเป็นลูกน้องของใครหรือว่าอยู่ภายใต้คำสั่งใครนะครับซึ่งหนวดขาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยมีประสบการณ์กับกลุ่มโจรสลัดเก่านะครับซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มล็อกนี่แหละที่แต่ละคนเนี่ยคือมีออร่าที่จะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นกัปตันในเรือของตัวเองนะครับแล้วหัวข้อที่ 4 ก็คือความแตกต่างกันในความทรงจำของลูกเรือนั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าเลลี่สกอปเปอร์กาบานรวมถึงแชงคูดบาร์กี้คอกคัตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต่างจำโรเจอร์ได้อย่างซาบซึ้งนะครับแม้แต่เลลี่เองเนี่ยก็ยังคงหลั่งน้ำตาเมื่อลูฟี่ประกาศว่าเขาจะเป็นราชาโจรสลัดใช่ปะเพราะว่าเลลี่เองเนี่ยก็เห็นเงาโรเจอร์อยู่ในตัวของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับส่วนล็อกเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดของเขานะครับที่เขากลายเป็นปีศาจและโจมตีใส่พวกเดียวกันเองใช่ปะความทรงจำของลูกเรือที่มีต่อเขาเนี่ยต่างจึงเลือนลางลงนะครับอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไคโดบิ๊กมัมหรือว่าหนวดขาวเนี่ยต่างไม่พูดถึงกัปตันเขาอีกต่อไปนะครับไคโดเนี่ยอาจจะยังมีชื่นชมในความแข็งแกร่งของล็อกอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราจะได้เห็นล็อกที่ยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ปรากฏขึ้นมานะครับให้ไคโดได้เห็นเนาะในคนที่ไคโดเนี่ยบอกลูฟี่ไปว่าแข็งแกร่งแล้วก็เอาฮาคิราชันเนี่ยมาเคลือบอยู่ในการต่อสู้ได้นะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับมันเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าลูกเรือของล็อกนั้นเนี่ยไม่ได้มีความชื่นชอบหรือว่าคิดถึงในตัวกัปตันเขาอีกต่อไปนะครับไม่เหมือนกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ประเด็นที่4นะครับแล้วก็ประเด็นที่5เลยคือความแตกต่างของชะตากรรมของลูกหรือว่าสายเลือดของพวกเขานะครับอันเนี้ยมันจะเป็นฝั่งที่ล็อกเนี่ยอาจจะชนะโรเจอร์ได้เพียงอย่างเดียวแล้วเนาะก็คือถึงแม้ว่า 4 อันก่อนหน้านี้ที่เราจะพูดมาเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือว่าโรเจอร์เนี่ยโรเจอร์เนี่ยมักจะเหนือกว่านะครับในทุกๆด้านเลยใช่ไหมก็คือมีคนจดจำได้มากกว่าลูกเรือคิดถึงกว่านะครับมีการตายที่ดูมีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ในหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับลูกหลานอย่างที่เราบอกไปก็คือเอสลูกของโรเจอร์เนี่ยเติบโตมาด้วยการเกลียดพ่อของตัวเองนะครับโดยที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเกิดมาเป็นลูกโรเจอร์เลยจึงเลือกที่จะไปเป็นลูกของหนวดขาวแทนนะครับและเขาเองเนี่ยก็ตายลงนะครับเลือดของโรเจอร์หรือว่าสายเลือดของเขาเนี่ยก็น่าจะยุติแค่เอสคนเดียวใช่ปะแต่ในขณะเดียวกันทีทนะครับยังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพ่อของเขานะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่พ่อเขาเนี่ยอย่างล็อกไล่ฆ่าแม่เขาแล้วก็ตัวเขาอยู่แต่มันยังเด็กมากคิดว่าถ้าจำได้เนี่ยมันก็น่าจะไม่ชอบพ่อมันหรือแม่มันเนี่ยอาจจะเล่าเกี่ยวกับว่าพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองก็อาจจะไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะชื่นชมพ่อเขาอยู่นะก็น่าจะเป็นไปได้ว่าแม่มันเนี่ยอาจจะอธิบายเรียบร้อยแล้วแหละว่าพ่อเขาไม่ได้ตั้งใจนะอย่าไปถือสาหรืออาจจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับล็อกให้ฟังนะครับเพราะทำไมเราถึงคิดว่ามันเนี่ยชื่นชมในตัวล็อกนะครับหนึ่งเลยมันตั้งชื่อเรือนะครับเป็นชื่อของพ่อมันนะครับมีชื่อว่า Saber of Xebec นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือดาบแห่งซีเบกนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็คือ1และที่มันดูชื่นชอบพ่อมันใช่ป่ะแล้วก็2เลยคือวีรกรรมที่มันเลียนแบบตัวของล็อกนะครับนั่นก็คือการพิชิตเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึแล้วก็ไปฆ่าหวังจือด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหนวดดำเนี่ยมันจะสานต่อความฝันพ่อมันด้วยนะครับแม้ว่าสไตล์ของหนวดดำเนี่ยมันจะดูโหดร้ายกว่าพวกล็อกนะครับแล้วก็ไร้ซึ่งเกียรติภูมิเหมือนล็อกเนี่ยแต่มันก็กำลังจะไล่ล่าความฝันเดียวกับพ่อมันก็คือการขึ้นไปเป็นราชานั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็ดูเหมือนว่ามันจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวล็อกมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะสำหรับไอ้เจ้าหนวดดำนะครับแต่ในเรื่องจริยธรรมหรือว่าความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนเนี่ยคือไอ้หนวดดำมันสู้ล็อกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าล็อกเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะดูโหดเหี้ยมดูโหดร้ายดูเป็นตัวป่วนในวงการโจรสลัดนะครับแต่ถ้าใครเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเขารักสุดใจเลยอย่างเช่นตัวของฮาราวเนี่ยเขาก็พยายามบอกตัวของท่านอิมว่าอย่าไปยุ่งกับฮาราวนะฮาราวมันหวังที่อยากจะหาอิสรภาพอยากจะหาความสันติสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าไปยุ่งกับมันส่วนหนวดขาวเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะครับเขาก็ถามหนวดขาวตั้งแต่ที่หนวดขาวมาช่วยเขาเนาะว่าเฮ้ยมาช่วยเนี่ยมันไม่ได้อะไรนะยังจะช่วยอีกหรออะไรอย่างเงี้ยหนวดขาวก็มาช่วยอย่างเต็มใจนะครับก็ดูล็อกเป็นคนรักเพื่อนดีนะครับนี่ก็คือ5ความแตกต่างของตำนานทั้ง2คนอย่างโกดีโรเจอร์แล้วก็เดวี่ดีซีเบกหรือว่าล็อกดีซีเบกนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้ามีหัวข้อไหนที่จะเสริมมาได้เกี่ยวความแตกต่างของ2คนนี้เนี่ยก็เม้นมาบอกได้นะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องที่ว่าโรเจอร์เนี่ยขึ้นเป็นราชาโจรสลัดได้เนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะดูแล้วล็อกเนี่ยมันไม่ได้อยากจะไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลนะครับมันอยากจะขึ้นไปเป็นราชาของโลกมากกว่าเนาะซึ่งมันก็เลยมีเป้าหมายที่แตกต่างกันมันก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองหาดูก็แล้วกันว่ามันมีตรงไหนที่แตกต่างกันแล้วก็มีเส้นทางไปในทางเดียวกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไป